3 สาเหตุที่สร้างตัวตนมานานมากแล้วแต่ยังทำเงินไม่ได้ครูยุ้ยพัชจนันท์สอนนักขายมือโปร วันนี้ครูยุ้ยจะมาบอกนะคะว่าสาเหตุหลักๆที่ทำให้คนค่ะสร้างตัวตนมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ยังไม่สามารถทำเงินได้สาเหตุแรกเลยนะคะนั่นก็คือทิศทางของช่องไม่ชัดเจนนั่นเองค่ะเมื่อทิศทางของช่องเราไม่ชัดเจนเราก็เลยได้ฐาน FC คนละกลุ่มกันค่ะและก็ไม่สอดคล้องกับสินค้าและบริการของเรานั่นเองยกตัวอย่างนะคะเห็นพี่ๆหลายๆคนที่ออกมาสร้างตัวตนนะเรามีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วที่เป็นเกี่ยวกับดูแลเรื่องของผู้หญิงดูแลสุขภาพถูกไหมคะแต่เราออกมาร้องเพลงเราออกมา entertain นะคะเราออกมาทำละครนู่นนี่นั่นนะคะดังนั้นค่ะฐาน FC ที่มาติดตามเราอะค่ะเขาคนละกลุ่มกันก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ชอบ entertain แต่ไม่ได้ดูแลสุขภาพนั่นเองเมื่อเราทำเรื่องของอาหารสุขภาพใช่ไหมคะเมื่อกลุ่มเป้าหมายของเราไม่ตรงกันมันก็เลยทำให้เราค่ะไม่สามารถทำเงินได้ค่ะ ยกตัวอย่างอย่างของครูยุ้ยนะคะทิศทางของช่องนี้ของครูยุ้ยนั่นก็คือเราเองเป็นครูที่ออกมาสอนการทำออนไลน์ออกมาสอนสร้างตัวตนออกมาสอนการสร้างคลิปออกมาสอนการไลฟ์สดดังนั้นคอนเทนต์หน้าช่องของครูค่ะทิศทางของช่องของครูก็คือจะให้เห็นนะคะไลฟ์สไตล์นะคะของชีวิตประจำวันของครูค่ะสอนที่ไหนบ้างออกไปตามบริษัทต่างๆออกทำกิจกรรมอะไรบ้างเกี่ยวกับการสอนออนไลน์ค่ะและนอกจากนั้นครูยุ้ยเองก็ยังทำเป็นคลังกระจายสินค้ามีสินค้าอหสเป็นของตัวเองเมื่อวันนี้เราเป็นครูที่ออกมาให้ความรู้เรื่องของการทำออนไลน์เราก็ยังมีเครื่องมือยังมีผลิตภัณฑ์ยังมีสินค้าให้นักเรียนของเราได้ออกไปฝึกการขายโดยที่เขาไม่ต้องผลิตสินค้าเองและนี่แหละค่ะก็เลยทำให้ช่องของครูนะคะชัดเจนว่าครูยุ้ยเป็นครูที่สอนนักขายมือโปรนั่นก็คือสอนขายสินค้านั่นเองมีความรู้ให้แล้วก็มีสินค้าให้ด้วยค่ะข้อที่2ยังหาตัวเองไม่เจอใครบ้างคะที่ยากกว่าการปั้นช่องนั่นก็คือการค้นหาตัวเองเมื่อก่อนครูยุ้ยก็เป็นแบบนี้แหละทุกคนนะคะลองผิดลองถูกทำนู่นนี่นั่นสุดท้ายค่ะเราอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการขายก่อนหน้านี้ครูยุ้ยก็เป็นเด็กไอทีนะคะแต่เราฟังมาค่ะว่ามหาเศรษฐีส่วนใหญ่เขาเติบโตแล้วก็ร่ำรวยมาระดับประเทศได้มาจากอาชีพนักขายครูยุ้ยก็เลยฝึกค่ะ เราไม่ค้นหาตัวเองเลยแต่เราฝึกตัวเองขึ้นมาค่ะให้เก่งการขายเพราะอาชีพขายเป็นอาชีพที่ตลาดต้องการค่ะ เมื่อเราฝึกความถนัดใหม่ให้กับตัวเอง แล้วบวกกับเป็นที่ตลาดต้องการด้วย เราก็เลยสามารถทำเงินได้ค่ะ ข้อที่ 3 ไม่กล้าขาย หลายๆคนค่ะยังมี mindset ว่าการขายคือการไปของอตื้อ เมื่อก่อนครูยุ้ยก็เป็นเช่นนั้นค่ะพี่ๆ มันเหมือนกับอารมณ์แบบว่าเราเหมือนจะไปขอเขา ขอวิงวอน ขอความช่วยเหลือ ขอให้เขานะคะ เขาเรียกว่าอุดหนุนสินค้าเราหน่อย เราก็เลยต้องจัดโปรโมชั่น จัดของแถมลดนู่นนี่นั่น ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่าจิตของผู้ให้ย่อมสง่า จิตของผู้รับย่อมนอบน้อมค่ะ วันนี้ mindset ของนักขายดีของครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ยเปรียบเสมือนว่าเรามีของดีอยู่ในมือ แล้วเราก็เอาไปให้เขา เขาเรียกว่าการขายดีของครูยุ้ยนะคะ ใน mindset ของครูก็คือการให้ การเอาสินค้าของเราค่ะ ไปให้เขา เอาโอกาสดีไปให้เขา เอาเงินไปให้เขา เอาสินค้าที่เรามีทั้งหมดนะคะ ไปช่วยแก้ปัญหาให้ชีวิตเขาดีขึ้น ทั้งร่างกายดีขึ้น สุขภาพกระเป๋าตังค์ดีขึ้น มีทักษะในการทำออนไลน์ เขาสามารถที่จะใช้วิชาที่เรามีค่ะ ลุกขึ้นมาทำคลิปทำไลฟ์สด แล้วก็หารายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ และนี่แหละค่ะเป็น 3 สาเหตุหลักๆนะที่วันนี้เราสร้างตัวตนมานานมากแล้วบางคนนะคะไลฟ์สดก็ทำแล้วอัดคลิปก็ทำแล้ว ลองกลับมาทบทวน 3 จุดนี้ดูนะคะครูยุ้ยเชื่อว่าแค่เราปรับ 3 จุดนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำเงินจากออนไลน์ได้แล้วค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆและคนที่เรารักด้วยนะคะ